เสนอตอน หน้ากากที่หายไปและเด็กใหม่
ฟรานกี้สไตน์เป็นคน
โด่งดัง
โด่งดัง และเป็นช่างภาพสตูดิโอ
ฉันดีม เป็นเด็กใหม่ที่ทำหน้ากากวิเศษหายไป ฉันดิง เป็นเพื่อนสนิทของแฟรงกี้เอง
ดริงเป็นเพื่อนสนิทของแฟรงกี้
และเป็นเพื่อนใหม่ของดีม
และดริง
เป็นเพื่อนใหม่ดีม
และเป็นเพื่อนใหม่ของจีนที่สนิทกันมาก
ฉันแบมดีไซเนอร์ผู้โด่งดังในกลุ่ม Monster High นะแต่ฉันเป็นบาร์บี้นะยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อสโนไวท์เป็นเจ้าหญิง ยินดีที่ได้รู้จักนะ เป็นเพื่อนสนิทของแบมดีไซเนอร์นะเขาออกแบบชุดให้ฉันเองเลย สวัสดีชาวโลกทั้งหลาย ฉันรับบทเป็นอลิซาเบธคนดัง ที่เป็นนางแบบที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ อย่าลืมติดตามฉันด้วยนะจ๊ะ ฉันชื่อว่า <laughs> ชมพูอยู่ในทีมสาวน้อยมหัศจรรย์ทั้งสาม เนเฟล่าเป็นหัวหน้ากลุ่มฉันเอง เธอร้ายกาจมากอย่าบอกใคร ยินดีที่ได้รู้จักชาวมอนสเตอร์ ฉัน คือ เนเฟล่า แห่งกรุงอียิปต์ ฉันคือหัวหน้ากลุ่ม ยินดีที่ได้รู้จักและฝันไปเถอะว่าเธอจะอยู่อย่างสงบสุข <laughs> ฉันม่วง อยากรู้จักฉันจริงๆเหรอ ฉันเป็นหัวหน้ารองในกลุ่มสาวน้อยมหัศจรรย์ทั้งสาม ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วฝันไปเถอะ พวกไหนที่มาใหม่ อย่าหวังเลยว่าจะได้อยู่อย่างสงบสุข <laughs> สวัสดี มีใครอยู่ไหม สวัสดีจ้า เฮ้ย พวกเธอมีใครอยู่กันหรือเปล่า เอ๊ะ ใครมาส่งเสียงที่บ้านฉันเนี่ย เอ๊ะ หน้าบ้านฉันก็ไม่มีใครนี่ออกไปดูดีกว่าให้แน่ใจ
เอ๊ะ ฉันก็ได้ยินนะ ฉันออกไปดูดีกว่า
โอ้ สวัสดีจ้าเธอ ฉัน
ฉันแฟรงกี้สไตน์
เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร
เธอชื่อดีมใช่ไหม
เอ๊ะ เธอรู้ได้ยังไงอ่ะโอ้
อ๋อคุณครู
ที่บ้านฉันมีของวิเศษเยอะ
ที่บ้านฉันมีของพิเศษเยอะเธอก็จะรู้เรื่องแหละว่าใครชื่อว่าอะไร โดยเฉพาะเธอดรีม เธอเป็นน้องของคลอดีน แต่คลอดีนเขาไป
เปล่าเปล่าเปล่าฉันไม่ใช่น้อง <laughs> ฉันเป็นญาติ
อ๋อ
งั้น ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหน เธอช่วยพาฉันเข้าบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ได้สิ
ตามฉันมา เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวแฟรงกี้ เธอพาใครมาน่ะ
อ๋อนี่ชื่อดรีมเป็นญาติของคลอดีน
ฮะ ตายแล้วญาติของคลอดินเธอเป็นหมาป่าเหรอ
ใช่
งั้นให้เธอไปนั่งพักก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้เธอกินแล้วกันนะ
แล้วเนฟอร่าตัวแสบหายไปไหนแล้วเนี่ย
อย่าพูดถึงเธอได้ไหม ฉันอยากไปทำอาหารให้อร่อยอร่อย เดี๋ยวมานะ
จ้า
เอ้ยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอะไรใครมาเนี่ย ไปดูดีกว่า ตัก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  นี่แฟรงกี้ เธอเคยได้ยินเรื่องตำนานอะไรแบบนี้ไหมอะตำนานหน้ากากอมตะอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ฉันคิดก่อนนะ อ๋อฉันเคยได้ยินฉันเคยได้ยิน
เออ ก็ฉันทำหน้ากากประจำตระกูลของฉันหายไปน่ะ เธอพอจะรู้ไหมล่ะ เคยได้ยินไหม เธอมีของวิเศษที่พอจะตามหาไม่ใช่หรือไงอะ
อ๋อฉันเคยได้ยินสิฉันเคยได้ยิน
จะขยับตรงนี้ทำไม
ฉันเคยได้ยินสิแล้วทำไมเหรอจ๊ะอ๋อฉันจำได้แล้วฉันมีของที่ตามหาได้อยู่นะ
ฮะ เธอพูดจริงเหรอ หน้ากากนั้นมันสำคัญกับฉันมาก เธอพอจะหาได้ใช่ไหม งั้นเราเริ่มหากันวันนี้เลยนะ นะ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 แฟรงกี้ ฉันขอร้องแล้วนะ
งั้นเราออกไปหากันเลยดีกว่า
ไปกันเลยเธอ
วันนี้ฉันถ่ายแบบเธอ ว่าไหมอ่ะเธอพอจะสนใจไปหาจิอลิซาเบธคนดังกับฉันไหม
สนใจ ฮะ เจ้าหญิงอลิซาเบธคนดังเคยได้ยินสิ เธอสวยมากเลยนะ ฉันเคยเห็นภาพโปสเตอร์ของเธอด้วย แต่ เอ๊ะ ฉันยังไม่เคยเห็นภาพสามคนเลยโปสเตอร์ เพราะว่าฉันน่ะ เคยเห็นข่าวออกว่าเพิ่งจะถ่ายสดๆร้อนๆเลยแล้วมีเธออยู่ด้วยแหละฉันอยากเห็นจังเลย มันอยู่ไกลไหมอะ
ก็ไกลอยู่นะแต่คงไม่ไกลถึงจะไปหาของหรอกนะจ๊ะไปเลยไหม
ไปจ้า
อลิซาเบธ
โอ้ ตายจริง แฟรงกี้พาดีมไปที่สตูดิโอถ่ายแบบแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยตามไปทีหลังละกัน นี่ดิ้งยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยน้องสาวฝาแฝดที่สวย ฮะ จริงเหรอจ๊ะพี่ โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวหนูจะตามเขาไปละกันนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาส พี่ก็กะว่าจะไปอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
อ้าวว่าไงแฟรงกี้ พอดีว่าฉันพาดรีมมาน่ะเธอพอจะให้เขามาถ่ายแบบหรือว่า มาหาเธอได้ไหมล่ะ ดรีมมี่ใครหรอ
ฮะ โอ้ เจ้าหญิงอลิซาเบธเรียกฉันเข้าพบเหรอโอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
หยุดแป๊บนึงนะ นี่เจ้าหญิงอลิซาเบธเรียกเธอไปพบงั้นเหรอ
แง่สิ ก็มีทหารหนุ่มหล่อคนหนึ่งมาตามฉัน เข้าไปน่ะ ฉันมาแล้วเพคะเจ้าหญิงอลิซาเบธยินดีมากเลยอุ้ยตัวจริงสวยกว่าเยอะเลย ตัวจริงสวยกว่าเอ้ยอะไร
หยุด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  จริงอลิซาเบธเหรอ เธอบอกว่าจะไปดูสตูดิโอฉันเหรอ งั้นก็ไปกันก่อนเลยไหม
เออ ฉันอยากเห็นเธอเป็นๆอยากขอคุยด้วยสักประเดี๋ยวหนึ่งจะเป็นอะไร นะนะนะฉันขอร้องนะ แป๊บเดียวจริงๆนะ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 30
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักจะดรีม
เป็นยังไงบ้างเธอมาจากเธอเป็นยังไงบ้าง
แล้วเธอเป็นยังไงบ้างล่ะแล้วเธอมาจากอาณาจักรไหนแล้วเธอมาที่ได้ยังไงอ่ะ
ว้าวสวยมากเลยฮะอะไรนะอะไรนะ ขอโทษไปครับพอดีชมสตูดิโอเพลินไปหน่อยฉันเป็นญาติของคอดีนน่ะแล้วคอดีนที่ฉันเป็นญาติเขาแต่ว่าเขาเหมือนมีศักดิ์เป็นพี่สาวอะไรประมาณนั้นน่ะเพคะ
ไม่สี่ห้า 25 นะเราอาจจะต้อง
ได้ข่าวว่า เขาได้เป็นนางแบบดังที่ถ่ายแบบรูปสามคนกับเจ้าหญิงอลิซาเบธแฟรงกี้แล้วก็พี่คอดีนด้วยนี่คะอยากเห็นจังเลย
นี่ไงล่ะโปรโมเตอร์ของเราสามคนเนี่ยพี่สาวเธอนี่ฉันแล้ว ก็ เจ้าหญิงอลิซาเบธตรงเนี้ยจ้ะ
อุ้ยสวย สวยมากๆสวยที่สุดในที่สุดฉันก็มีโอกาสได้เห็นรูปญาติของฉันสักที ภูมิใจจริงๆ
เธอมาที่นี่เธอต้องมาหาของหรือว่ามีธุระอะไรเลยใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะฉันมาตามหาหน้ากากของอาณาจักรฉันหน้ากาก หน้ากาก หน้ากากวิเศษอะไรประมาณนั้นนี่ฉัน ทำมันหายไปตอนที่ฉัน มาที่นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะทำยังไงดี
ถ่ายแบบกันถ่ายแบบกัน
งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนแล้วนะจ๊ะฉันมีงานต้องไปถ่ายแบบแล้วขอโทษทีจ้ะมีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ เฮ้ยแฟรงกี้ไปถ่ายแบบแล้ว ไปดีกว่าเดินคนเดียว
เวลาเขานอนกันเขาก็จะกัน
เอ๊ะนั่นไงดีม พี่จริง ฉันเห็นดีมด้วย อยู่ตรงนั้น ใช่รีบไปหาเธอแล้วก่อนที่เธอจะวิ่งหนีไป อ้าวนี่จิงดิงนี่เธอมาพอดีเลยแฟรงกี้ไปถ่ายแบบแล้วอ่ะฉันไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยเดินมาคนเดียวเฮ้ย อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะ ไม่พูดอ่ะ
นี่เธอทำอะไรกันอยู่น่ะ
เนเฟอร่าเธอมาทำอะไรอีกเนี่ย
อ๋อ ฉันได้ข่าวว่าดรีมได้ไปห้องของเจ้าหญิงอลิซาเบธน่ะ
เออใช่ ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อดีม ฉันเป็นเด็กมาใหม่น่ะ เธอรู้ไว้ซะด้วย
นี่เธอคงต้องรู้ซะบ้างนะว่าฉันคือใครฉันคือเนฟลาเดนายเป็นพี่ของครีโอเดนาย และเป็นลูกของ
ฉันเป็นพวกขัดขวาง
ผู้สูงศักดิ์ที่สุด ฉันเป็นคนที่ขัดขวางความรักหรือ ความที่ให้คนมาอยู่ร่วมกลุ่มกันแบบนี้นะเธอคงต้องพูดคำว่าคะ <laughs> กับฉันเพราะว่าฉันเป็นคนที่สูงศักดิ์และก็สูงศักดิ์ขึ้นไปของเธออีกสิบสิบชั้นเลย
นี่เยคีโอ เธอจะไปไหนก็ไปเลยนะเพื่อนฉันยังไม่
ครีโอ
เฮ้ย ฉันขอโทษพอดีฉันเรียกชื่อน้องสาวเธอน่ะ ขอโทษด้วยนะ ไม่อยากจะเรียกชื่อเธอไง ก็เลยต้องเรียกน้องสาวชื่อเธอ เนเฟล่าถอยไปซะเถอะ อย่าหวังเลยว่าเธอจะได้มาทำอะไร กับดรีมเพื่อนฉัน
แล้วคอยดูนะฉันจะมาแกล้งพวกเธอให้เข็ด
เอ๊ะ ตรงนั้นใครน่ะ เฮ้ย หน้าแปลกๆ เหมือนมนุษย์หมาป่าเลย ทำไมถึงไปนั่งกับพวกจิงดิงได้ล่ะ พวกเนเฟล่า
เนฟรามีอะไรฉันช่วยไหม ขนาดนี้เนี่ยนะเธอยังจะไม่มีอะไรฉันช่วยอีก แต่มีสิยังไงเธอต้องจัดการนางดรีมออกไปจากกลุ่มจิงดรีมให้ได้เลย
พวกนั้น ไม่รู้จะยอมให้ฉันทำอะไรง่ายหรือเปล่า
นี่เธอคิดจะทำแผนร้ายอีกแล้วเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เนฟรา เลวได้แต่ทำไป ก็ดีถ้าทำความดีแล้วมันจะได้อะไรตอบแทน พวกเราสามคนจะต้องช่วยกันจัดการดรีมเย้เย้
เสร็จฉันแน่
เธอจะพอช่วยฉันได้ไหมเรื่องหน้ากากวิเศษนะ โอ้ได้อยู่แล้วหน้ากากแบบนี้ฉันถนัดของเธอเลยใช่ฉันก็ถนัดเหมือนกันนะสำหรับดริงกับดริงเราเป็นเพื่อนสนิทกันหรือคู่แฝดยังไงฉันก็ต้องได้ ยังไงพวกเราก็ต้องช่วยเธอให้ได้
ขอบใจนะ แต่หน้ากากวิเศษนั้นน่ะจะหายไปเรื่อยๆแล้วแต่ทุกที่ที่มันต้องการ นี่สาวๆ ฉันนั่งด้วยคนได้ไหมจ๊ะ โอ้ สวัสดี เจ้าหญิงสโนไวท์ ขออภัยเพคะ ดิฉันชื่อดรีม มาตามหาหน้ากากวิเศษ หน้ากากวิเศษเหรอ ให้กระจกวิเศษฉันช่วยได้นะ กระจกวิเศษฉันช่วยได้ทุกเมื่อเลย แค่บอกมาว่าต้องการอะไร ยินดีที่ช่วยได้นะจ๊ะ งั้นฉันขอไปก่อนนะ แบมดีไซเนอร์ของฉันมาแล้วนะ เฮ้ยมาถึงบ้านเรารู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยเนาะว่าไหม เฮ้ยสบายมากเลย ขอบใจพวกเธอนะที่คอยช่วยเหลือฉันน่ะ เฮ้ยฉันต้องรีบไปตามหาหน้ากากวิเศษซะแล้วสิ อย่าเสียใจไปเลยดรีม เราจะต้องช่วยกันหามันได้แน่ๆ เพราะมันเป็นของทายาทเธอ
พวกเราเดินไปห้องเสื้อกันเถอะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิ ต้องเดินไปบ้านของนางจุนดริงก่อนไปกันไปกัน
<gasps> เนเฟอร่าเธอมาที่นี่ได้ยังไง
ทำไมพวกเราถึงจะมาไม่ได้ ก็เพราะว่าพวกเธอเนี่ยแหละ <laughs> เมื่อก่อนมันเป็นบ้านของฉัน แต่ตอนนี้อาจจะเป็นบ้านของเธอ แต่ทำไมฉันจะมาไม่ได้ตลอดทุกเวลา
กลับไปซะเถอะอีเนเฟอร่าอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมเธอทุกอย่าง แค่เธอมีอำนาจพ่อเธอก็เป็นตัวร้าย ออกไปซะ ออกไปออกไปก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะมีอำนาจมากแค่ไหน ยังไงสิทธิ์ของคนอื่นมันก็เท่าเทียมกัน
นี่เธออยากจะมาปากมากแต่คุณเนฟอร่าของฉันนะ เนฟอร่าเขามีฐานะที่ดีกว่าพวกเธอ
ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์
ไม่ต่ำเหมือนพวกใครบางคนนะ แล้วก็ยังมีฐานะที่ดี มีเสื้อผ้าใส่อย่างสวยงาม แถมยังมีฐานะที่ดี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 กว่าเธออีกดริง พูดดีๆไว้ม่วง ฉันก็อยากจะพูดแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ฉันต้องรอให้เธอพูด นะ ระวังไว้ให้ดีนะ คอยดูให้ดีนะจ๊ะเฮ้อยังไงฉันก็จะจัดการพวกเธอให้ได้ โดยเฉพาะเธอดรีม
นี่ห้องเสื้อของเจ้าหญิงอลิซาเบธผู้โด่งดังที่สุดเลยเหรอเนี่ย ฉันดีใจมากเลยที่ได้มาถึงห้องเจ้าหญิงอลิซาเบธ เราก็รอได้สักพักนึงแล้วเดี๋ยวแฟรงกี้กับเจ้าหญิงอลิซาเบธก็คงออกมาเองแหละ